หลายๆคนอาจจะเคยดูหนังที่เกี่ยวกับรถผีสิงหลายๆเรื่อง ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของรถผีสิงที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลก โดยแต่ละคันนั้นมีประวัติความเป็นมาที่น่าสยดสยองมาก ใครที่พร้อมจะรับชมรับฟังแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่พร้อมจะรับชมแล้วไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยผม คันแรกครับผมมีชื่อว่า Porsche Spyder รถพอร์ชผีสิงของเจมส์ดีน โศกนาฏกรรมของเจมส์ดีนนะผมกับรถ Porsche ของเขานั้น เมื่อวันที่ 30 กันยายน ปีคศ 1955 ณ เวลา 5:45 นาที วันที่ ได้พรากชีวิตของเจมส์ดีนไปบริเวณทางแยกไฮเวย์หมายเลข 41 และ 46 รถสปอร์ตเปิดประทุน Porsche รุ่น 550 Spyder รถคู่ใจของเจมส์ดีน วิ่งมาด้วยความเร็วสูงเข้าสู่บริเวณทางแยก ไกลออกไปรถของรถฟอร์ดคันใหญ่สีดำก็กำลังชะลอความเร็วเพื่อที่จะเลี้ยวรถเข้าสู่ทางแยกที่ตัดกัน หลังจากนั้นรถฟอร์ดสีดำก็เลี้ยวรถออกมาตัดกับทางวิ่งเจ้าของ 550 Spyder พอดิบพอดี และแล้วก็เกิดเสียงดังขึ้นจนได้ยินไปทั่วอาณาจักรบริเวณทางแยก 41 ซึ่งอุบัติเหตุการชนประสานงานนี้เกิดจากคนขับฟอร์ดมองไม่เห็นหรืออาจคำนวณความเร็วผิดพลาด จึงเลี้ยวตัดหน้ารถ Porsche 550 เพื่อเข้าสู่ถนนหมายเลข 41 ทำให้รถ Porsche 550 ที่วิ่งมาด้วยทางตรง ชนเข้าบริเวณด้านข้างของรถฟอร์ดจน Porsche 550 พังยับทั้งคัน เจมส์ดีนที่ติดอยู่ในซากรถ Porsche ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากแรงปะทะนั้น และหลังจากนำร่างของเขาส่งโรงพยาบาลก็ได้ไม่นาน เจมส์ดีนก็ทนพิษบาดแผลไว้ไม่ไหว จนถึงเสียชีวิตในที่สุดนะครับ และหลังจากนั้นหลังจากงานฝังศพของเจมส์ดีนซูเปอร์สตาร์ชื่อดังยุค 50 ผ่านพ้นไป บาริสช่างเครื่องของดีนได้ขอซื้อซากรถ 550 Spyder ในราคา 2,500 เหรียญ โดยหวังว่าจะนำอะไหล่และชิ้นส่วนของรถที่ยังใช้งานได้บางชิ้นไปออกขายจากการชน Porsche 550 นะผม รถอาถรรพ์ที่ได้ออกอาละวาดอีกครั้งหนึ่ง โดยในขณะที่ช่างอู่ของเขากำลังควบคุมการยกซากรถลงจากรถบรรทุก ซากอันแหลกเหลวของเจ้า 550 Spyder นั้น ก็ได้พัดหล่นลงมาทับขาของบาริส จนทำให้ขาทั้งสองข้างของเขาหักทันที ซึ่งเหยื่อรายต่อมาของอาถรรพ์คันนี้ก็คือ คุณหมอจากเบเวอรี่ฮิลส์ที่ซื้อเครื่องยนต์ของ 550 Spyder ไปวางไว้ในรถของ Porsche 550 Spyder รุ่นเดียวกัน เนื่องจากเครื่องยนต์ของเจ้า 550 Spyder ได้รับการปรับแต่งให้พร้อมสำหรับการแข่งขันอยู่แล้ว อีกทั้งหมอผู้นี้ก็ชื่นชอบที่จะแข่งรถเป็นชีวิตจิตใจในช่วงวันหยุดของเขา และก็เป็นไปตามคาด เพราะหลังจากการวางเครื่องยนต์เสร็จปุ๊บ คุณหมอก็ได้นำรถทำการแข่งขัน และเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการแข่งขันจนทำให้เขาเสียชีวิต พร้อมกับนักแข่งอีกหลายรายที่เฉี่ยวชนกันในสนาม หลังจากนั้นก็ยังมีนักแข่งรถที่ไม่รู้เรื่องความเฮี้ยนของรถคันนี้นำระบบส่งกำลังหรือเกียร์ของเจ้า 50 Spyder ไปติดตั้งในรถของตัวเอง และรถก็เกิดอุบัติเหตุจนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสไปด้วย และยังไม่หมด เพราะ 3 ปีต่อมาหลังจากที่ซากของมันถูกเก็บไว้อยู่เฉยๆจู่ๆก็มีคนออกความคิดที่จะนำมันกลับมาบูรณะ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้การรำลึกถึงเจมส์ดีนผู้จากไป และระหว่างที่กำลังตรวจสอบสภาพเพื่อทำการบูรณะนั้น ก็มีเสียงดังคล้ายกับคนเอาค้อนมาเคาะตัวถัง ดังขึ้นมาจากบริเวณซากรถอย่างชัดเจน และชิ้นส่วนต่างๆ ได้หลุดแยกออกจากกันทั้งๆที่ไม่มีผู้ใดอยู่ใกล้บริเวณนั้นเลย จนทำให้ช่างอู่ขวัญกระเจิงไปหลายวัน อย่างไรก็ตามไม่ว่าเรื่องนี้จะเกิดจากผีสางนางไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ หากแต่เราขับรถยนต์ด้วยความที่มีสติระมัดระวังและไม่ประมาทนั้น อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจะผ่อน จากหนักกลายเป็นเบาได้ครับ มาต่อกับรถคันที่2แล้วผม รถคันที่2นี้มีชื่อว่า The Black Volga รถยนต์ Volga ต้องคำสาป Volga เป็นรถที่ถูกออกแบบขึ้นในฐานะยานพาหนะสำหรับกลุ่มผู้บริหารหรือชนชั้นสูง มีต้นกำเนิดมาจากสหภาพโซเวียต ภายใต้การผลิตและจัดจำหน่ายของ JAZ ถูกปล่อยออกเมื่อปีคศ 1956 และพัฒนาออกมาหลายรุ่น ต่อมาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมร่วมสมัย แต่ด้วยการเติบโตทางเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั้นทำให้ผู้ผลิตไม่มีศักยภาพมากพอที่จะเปลี่ยนรูปแบบได้ทันตามยุคสมัย แม้จะมีการสร้างสรรค์รุ่นใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องก็ตาม แต่ความนิยมกลับสวนทางออกไปทำให้เมื่อปีคศ 2010 ทาง GAZ ตัดสินใจยุติการผลิตวอลก้าในที่สุด Black Volga รถดึกดำบรรพ์ในปีคศ 1960 ถึงปีคศ 1970 นั้น เป็นช่วงเวลาที่ยุคที่ผู้คนในสหภาพโซเวียตกำลังเผชิญหน้ากับความกังวลใจในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศ และยังต้องมีคอยระแวดระวังกับความไม่ชอบมาพากลของยานพาหนะคันหนึ่ง ที่ถูกเล่าลือกันว่า มันเป็นรถ ลีมูซีนโวก้าสีดำขอบสีขาว ติดผ้าม่านบังรอบคัน จึงเป็นที่มาของการเรียกขานมันว่า Black Volga บางตำนานเล่าว่าทะเบียนรถเป็นชุดทะเบียนเลขของซาตานคือ 666 มันปรากฏตัวขึ้นตามเมืองต่างๆในแถบรัสเซีย เบลารุส ยูเครน โปแลนด์ และมองโกเลีย ซึ่งการที่จะมีรถสักคันวิ่งไปมาในบริเวณดังกล่าวเหล่านี้นั้น อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าไม่ได้เป็นรถที่มีลักษณะพิเศษอย่างวอลก้า เพราะมันไม่ใช่รถที่ทุกคนจะมีกันได้อีกทั้งยังเกิดเรื่องราว เล่าที่ชวนขนหัวลุกเกี่ยวกับรถคันนี้ว่า เมื่อใดก็ตามที่รถคันนี้ปรากฏตัวขึ้นนั้น จะต้องมีคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และยังมีบางคนบอกว่า เคยเห็นคนขับรถผ่านทางกระจกด้วย ซึ่ง เป็นคนที่มีเขาอยู่บนหัวศีรษะ โดยการออกอาละวาดของรถซาตานนั้น แม้จะออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่มีใครที่ยืนยันได้เลยว่ารถคันนี้นั้นเป็นของใครกันแน่ และข่าวลือก็หนักขึ้นเรื่อยๆว่า เรื่องราวการลักพาตัวของผู้ ค้นพบรถคันนี้นั้น ซึ่งหากถูกจับไปแล้วจะถูกนำไปสังหารและนำอวัยวะไปขาย และนำเลือดที่ได้ไปใช้รักษาโรค โดยเรื่องราวนี้สร้างความสะพรึงกลัวให้แก่ประชาชนในช่วงเวลานั้นเป็นอย่างมาก เพราะมันมีข่าวลือเรื่องเด็กหายอยู่พอดี และบางรายนั้นถูกพบศพภายหลัง ซึ่งมีสภาพที่น่าสยดสยองที่เหมือนจะยิ่งเป็นการสนับสนุนเรื่องราวที่เล่าขานว่ามันเป็นเรื่องจริงกันแน่ๆ ทฤษฎีคาดเดานะผม โดยความเชื่อทางอาชญากรรมเนี่ยเป็นหลักฐานตั้งสมมติฐานของ Black Volga ว่าเป็นแก๊งอาชญากรที่ลักพาตัวเหยื่อไปสังหารและชำแหละอวัยวะเพื่อนำไปขาย ส่วนความเชื่อทางด้านลัทธิซาตานหรือศาสนานั้น เป็นแนวคิดที่เชื่อว่าความเกี่ยวข้องกับลัทธิต่างๆ ที่มีผู้ร้ายเป็นเหล่าแม่ชีหรือนักบวชที่คอยจับเด็กไปทำพิธีบูชายัญ ส่วนความเชื่อเรื่องของวิญญาณปีศาจนั้น เป็นความเชื่อที่คนเชื่อว่ารถคันนี้เป็นยานพาหนะที่รับใช้ซาตาน หรือไม่ก็เป็นซาตานเองที่เป็นผู้ใช้รถคันนี้ ซึ่งออกตามหาผู้โชคร้ายนั้น มาต่อกับรถคันที่ 3 รถคันที่ 3 มีชื่อว่า The Jumping Car of Cape Town Renouf Magnus จากประเทศแอฟริกาใต้ โดยเหตุการณ์รถยนต์เคลื่อนที่เองนั้น หรือรถยนต์ไหล เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมดา แต่สำหรับเจ้า Renault Megane คันนี้อาจจะเป็นข้อยกเว้นเรื่องราวของเจ้ารถคันนี้ที่เกิดขึ้นที่เคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ กับครอบครัวของแรนที่ในกลางดึกคืนหนึ่งนั้น คนในครอบครัวได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นมาจากด้านนอกบ้าน และเมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่ารถยนต์ ได้วิ่งออกไปนอกรั้วบ้านเอง ก่อนที่เครื่องจะดับลง และเมื่อได้เห็นแบบนั้นแล้ว คนภายในบ้านก็เข้าไปตรวจสอบรถคันนั้น แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีทั้งคนขับ ไม่มีทั้งกุญแจ เพียงแต่ตัวรถยังเข้าเกียร์จอดค้างไว้อีกด้วย ซึ่งบทสรุปของเรื่องนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ และคาดเดากันว่าอาจจะเกิดจากการลัดวงจรของรถยนต์ทำให้รถยนต์สตาร์ทติดขึ้นมาเอง แต่มุมมองของไสยศาสตร์เชื่อกันว่าอาจจะมีบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างที่อาศัยอยู่ในรถนั้นขับออกไปเองครับผม มาต่อกับคันที่ 4 The Cruises Car of Franz Ferdinand ปีคศ 1910 Graf Step Double Phaeton มาถึงรถยนต์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 เรียกกันว่าเป็นรถยนต์ระดับตำนานที่สร้างความน่ากลัวและเป็นที่กล่าวขานมาจนถึงปัจจุบัน เพราะในสมัยนั้น Graf and Step ถือเป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งเจ้ารถคันนี้นั้นเคยเป็นรถยนต์ของ แอคดัก ฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์ ดยุคแห่งออสเตรเลียแอสเตทและภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าโซเฟียน และทั้งสองได้ถูกลอบปลงพระชนม์ทำให้สิ้นพระชนม์ที่หลังรถยนต์คันนี้ จากนั้นเขานำรถยนต์คันนี้ได้ทำการผลัดเปลี่ยนมือเจ้าของไปจนถึง 15 ราย แล้วทุกรายล้วนมีจุดจบเดียวกันคือ หากไม่เสียชีวิตนั้นก็ต้องเสียสติ สติไม่ดี เรียกได้ว่า Graf and Step นั้น เป็นรถยนต์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในประวัติศาสตร์ และได้ฆ่าชีวิตผู้คนครอบครองไปมากทีเดียว ในปัจจุบันนี้ Graf and Step นั้นได้ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่ประเทศออสเตรเลีย หาก ใครที่อยากจะไปชมความสยดสยองก็สามารถลองไปได้นะครับ คันสุดท้ายคันที่ 5 รถยนต์ลีมูซีน SS 100X รถยนต์กระชากวิญญาณ ปิดท้ายรถยนต์ผีสิงกันที่ ลีมูซีน SS 100X ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีใช้เป็นรถยนต์หาเสียง แต่หลังจากนั้นได้ไม่นาน ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีนั้นก็ถูกลอบสังหาร แต่เจ้ารถคันนี้ก็ยังถูกคงใช้งานในราชการกว่า 8 ปี และจากนั้นในปีคศ 1978 คันนี้นั้นก็ได้ถูกปลดล็อกและนำไปโชว์ไว้ที่พิพิธภัณฑ์รัฐมิชิแกน ที่ใครผ่านไปมามักจะเห็นคนสวมสูทสีดำปรากฏตัวขึ้นอยู่ข้างรถ ซึ่งช่วงเวลาที่คนจะเห็นกันนั้น ก็มักจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นเดือนที่ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีออกหาเสียง แม้รถยนต์คันนี้จะไม่ได้พรากชีวิตของคนไปมากมาย เหมือนรถคันอื่นที่เล่ามา แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถยนต์ที่มีความน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ 5 รถผีสิงนะผมที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่ามีคันไหนบ้าง ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับหลับฝันดีนะครับทุกคน